ยังไม่แห่นะครับฉะนั้นก็หาที่พัก เอากล้วยอ้อยอ้อยกล้วยอ้อยนะครับเอาลงเลย นะครับประดิษฐานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
หลวงพ่อจะมาไหม โอ้นี่ หลวงพ่อจะมาร่วมด้วย นะ
ทองเหลืองอันนี้สั่งมาจากไหนลุง
เตรียมเอารถไปใส่ลูกชิ้นมาไว้ อยู่กับบ้านเขาทำเลยครัวทำเรียบร้อยแล้ว
ทำใหม่เลย บอกได้ไหม
นะเดี๋ยวรอสักนิดครับพอดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะมาร่วมยกด้วย
ราคาประมาณเท่าไหร่
นะพี่น้องก็จับได้ถือไว้ก่อนเด้อได้ใช้รูปไปยกขึ้นให้นะครับความยากความจนความเจ็บความไข้อย่าได้มีรอสักครู่นะรอสักครู่ครับรอสักครู่นะของดีต้องอดใจรอนิดนึงนะ
ทองเหลือง
มารอสักนิดครับ นะ ถ้าอยากถวายพระอยากตั้งพระเรียบร้อยซะก่อน
อ้าวสวัสดีครับ
คือท่านก็ได้นะครับไปเจตนากฐินที่ไหนนะบอกที่แต่ที่ชาว มารู้ว่าหลวงพ่อจับของน้ำเขียวก็ไม่รู้ช่วงไหน อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งรถอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวรอหลวงพ่อสักนิด นะครับรอหลวงพ่อสักนิดนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับผมที่เป็นยูทูบพร้อมกัน ยังไม่เคยทำแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะแต่ละที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ โรจนะฤทธิ์นะครับที่ว่าพระพุทธมณีโชติโรจนฤทธิ์นะครับว่างั้นเนาะ
พระพุทธมณีโชติโรจนฤทธิ์
ศัพท์หมายของพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือพระพุทธปฏิมาที่สำเร็จด้วยความรุ่งเรือง
พุทธมณีโชติโรจ
ด้วยโชคมณี ชาติดุจแก้วมณีว่างั้นเนาะพระอาจารย์ให้คำแปลว่า
นฤทธิ์
พี่น้องตอนนี้พี่น้องครับเดี๋ยวไปเอา ลูกชิ้นมาเดี๋ยวจะหมดเวลา
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดขี้เหล็กนะครับตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงโคราชเองวันนี้วันที่ 27 ตุลาคมครับก็
วัยรุ่นวัยรุ่น
พี่น้องเองถ้าโดยเฉพาะเจ้าภาพ
วัยรุ่นอยู่ตรงไหนเนาะ หาผมไม่ได้บอกเสียงให้
เจ้าภาพงานกฐินก็ได้
จะไหวตรงไหน จะเอาลูกชิ้นมาบริการพี่น้อง
ซื้อเนาะ
น้องก็ทานน้ำอะไรไปก่อนเด้อ
กับแล้วก็มา สั่งทำด้วยเนาะ
รับก็ได้แล้วรอสักนิดหนึ่งเพราะคุณท่านกำลังเดินทาง ผมก็ไม่ทราบเนาะ
เพื่อเอามาประดิษฐานครับอยู่ห
ก็เลยจับเราให้พระวางซะก่อนที่เรียบร้อย
น้าโบสถ์ ข้างหลังเป็นโบสถ์
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้างหลังเป็นโบสถ์จะให้เป็น
สู่วัดที่ของเรา
เข้ามาให้เป็นจุด
เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เคารพสักการะของชาวพุทธศาสนานะครับ ของพุทธศาสนิกชนครับใน ละแวกนี้นะครับแล้วก็หรือแขกไปใครมาก็ เป็นจุด เคารพสักการะนะครับ อันนี้พี่น้องเองก็เต็มครับ พี่น้องเองเต็มครับ ก็มาเต็มเลยครับ ก็ขอบคุณผู้ใจบุญนะครับ
รอนิดนึงครับรอนิดนึงเนาะ
ทำให้วัดเอง
พี่น้องก็จับใจถึงอธิษฐานจิตเอาไปแล้วกันเนาะ
พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เป็นทุกข์แก่สิ่งที่เป็นทุกข์แก่คนนั่นก็อธิษฐานตอนยกนี่แหละ
มีการกำลังยก อุ้มองค์พระนะครับ
ผมจะไปมีเหมือนกันผมก็จะไปยกเหมือนกันเพราะว่า
อันนี้อาจจะเป็นเจ้าของนะ
คนเราทุกคนมีทุกข์อยู่ในใจทุกคน
เอามา คาดว่านะครับเพราะว่าต้องเป็นมีวิธีการที่
เนาะ ทุกข์มากทุกข์น้อยเป็นเรื่องธรรมดา
ทำยังไง
แต่ว่า คนเราตอนนี้พี่น้อง
ให้ยกแล้วมีจุดสมดุลที่ดีครับ จากฐานตรงนี้นะครับก็เป็นฐาน อันนี้ก็เป็นฉากนะครับเราก็จะมีปูนยกขึ้นมา ก็ประมาณสัก1 เมตร2 เมตร ประมาณ2 เมตรครึ่งนะ2 เมตรครึ่งเรานี่ก็ประมาณ สัก
ยืนรอสักนิดพี่น้องครับขออภัยนิดนึงเนาะเพราะว่า
เมตรครึ่งนะ เราก็จะมีฐานขึ้นมาไว้แล้วก็เป็นปูด้วย
ถ้าจะให้พี่น้องไปสลายตัวก็ เดินเข้าไปยากคุยใกล้ๆก่อนก็ได้หรอกนะ
ปูด้วยอะไรนะเขาเรียก กระเบื้องเนาะ กระเบื้องก็ว่า
อากาศมันไม่ดีแดดแต่ว่าร้อนอ้าว
เราเองก็มา
เมื่อวานฝนตกนะฟากโนนสูงนะฝั่งนี้มันตก
ตอนนี้เรากำลังรอ
รอนิดหนึ่งครับรอนิดหนึ่งเนาะ
เจ้าอาวาสมา
ส่วนทางวัดมีอะไรประชาสัมพันธ์ไหมครับพี่น้องที่จะร่วมทำบุญเดี๋ยวไปโมทนากับกฐินตอนต่อว่าอันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่วัดที่เหล็กนี่แหละ
หลวงก็ทยอยมา ประมาณนี้พี่น้องเองก็ถือสายสิญจน์นะครับ ก็ เพื่อ ทาง
จะไปทำอะไรก็ว่าไปทีนึง
เพื่อ
นะขอน้ำสักแก้วต่อไปอีกนาบท
เชื่อมจิตใจ สิ่งเจดีย์นะครับ
ที่ว่า ช่วยเหลือที่นั่งก็ได้
<laughs> อันนี้ไฟตอนรับน้ำ มีน้ำอายเดิม
ชุมชนนี้100 ปีกว่า เดียวกันวันนี้นะพระคุณรัฐก็เดินทางมาถึงแล้วนะคงจะได้ร่วมพิธีกันจากนั้นก็ขอเชิญเลยครับพี่น้องเราทยอยมาบริเวณที่จะประดิษฐานพระพุทธรูปที่เคารพก็เดินทางมาถึงแล้ว
ขอบคุณนกสุยโดย
พี่น้องครับตอนนี้ก็พระคุณท่านเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วเนาะ
วังน้ำเขียวครับ
เรียนเชิญพี่น้องไปจับสายสิญจน์ทางโน้นเนาะ นะ ให้หลวงพ่อท่านไปทำก่อนทำพิธีกรรมก่อนเนาะ หลวงพ่อจากวังน้ำเขียวใช่ไหมองค์รูปนี้ใช่ไหม โอ้รูปนี้พี่น้องเอ้ยใครอยากร่ำอยากรวยเด้อเข้ามากราบ พระผู้มีเมตตาจิตนะครับที่สูงส่งยิ่งนะครับได้มา ร่วมพิธีในการ ยก พุทธรูปขึ้นประดิษฐานนะครับ ที่บุญไปแล้วก็เพราะว่าท่านละเอียดที่ให้แล้วครับนั่นแหละเอาแล้วคนหนึ่งคอยไปช่วยประคอง พี่น้องครับจับสายสิญจน์เด้อพี่น้องจับสายสิญจน์ด้วยกันครับเอารับบุญรับบารมีจากพระพุทธรูปด้วยจากพระอาจารย์ด้วย ก็ต้องผมขาดตกบกพร่องตรงไม่พลาดฉายาพระอาจารย์เนาะ <laughs> นะพี่น้องโชคดีนะเชิญครับอธิษฐานจิตเอาตอนนี้ท่านจับสายสิญจน์แล้วพี่น้องอธิษฐานจิตเลยนะร่วมกับท่านเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสิ่งใดที่มันมีทุกข์มีโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งมวล ขอบุญบารมีของ พระพุทธมณีโชคโรจนฤทธิ์ได้ อะไรเขาเรียกอะไร ได้คุ้มครองได้ปกป้องได้ปักเพื่อสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายของทุกท่านที่ได้มาร่วมสมยกในวันนี้ จะหมดไปแล้วก็พบแต่ความมุ่งมั่นปรารถนาโดยพลันเนาะโดยเร็ว นะครับ พี่น้องง่ายกว่าหลับตานี่แหละดีหรือจะมองดูด้วยก็ได้ไม่เป็นไรครับอยู่ที่จิตของท่าน ครับก็เพ่งจิตมาที่องค์พระแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้ ร่วมทำพิธี คุณลุงก็จะขยับนะครับก็ค่อยๆไปนะครับ ผมไม่ได้จับแต่ว่าผมก็ใช้ใจไปยกไปจับแล้วล่ะนะครับก็พาพี่น้อง เป็นบริวารเป็นญาติเป็นมิตร เกิดชาติหน้าพบใดก็ได้ขอได้พบกันอีกโดยเฉพาะท่าน เราไม่ได้บอกชื่อผมเนาะ ท่านผู้มีจิตศรัทธาที่เป็นต้นบุญมีต้นบุญนะครับที่ร่ำรวยนะครับ เป็น <laughs> จะเป็นเศรษฐี4 ล้านครับครับ หลังจากวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันมีโชคโรจนาฤทธิ์ในดลการให้พี่น้อง ชาวอำเภอเมืองบ้านกอกระบาดและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน ราบยศ ทรัพย์สินเงินทองโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน
ตรงนั้นเสียงดังไม่มีสมาธิเลย